เอาเลยครับผมสวัสดีครับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับกิจกรรมนะครับผม Mystery Box เย่ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงชอบในการเอา Mystery Box ของ Binance มานะครับผมจริงๆแล้ว Mystery Box ของ Binance อ่ะ ถ้าเราจับจุดได้นะครับผมเราจะค่อนข้างที่จะได้กำไรสูงมากนะครับผม ส่วนใหญ่ถ้าไม่โลภจนเกินไปเท่าตัวได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็10เท่า100เท่ามีโอกาสนะครับผมแล้วก็ เคยมีกล่องอันนึงรู้สึกจะเป็นพันเท่านะครับผมในลักษณะที่มีคนเปิดได้ไปนะครับ แล้วก็ SSR นะแล้วก็มีคนซื้อไปนะครับผม โดยสถิติแล้วที่ผมได้ทำเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่า อันนี้มัน ค่อนข้างง่าย จะบอกว่าง่ายที่สุดก็ไม่ถูกนะไม่ถูกทั้งหมดนะครับผมแต่มันถือว่าค่อนข้างง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ๆที่จะเข้าแบบที่อยากจะได้กล่อง NFT นะครับผมในลักษณะที่มันราคาที่ไม่แพงขนาดนั้นแล้วก็ เราได้ราคาเพิ่มเติมนะแต่จำเป็นทุกครั้งที่ผมบอกนะอย่ากู้เงินมาอย่าใช้เงินร้อนแล้วก็ดูด้วยว่าเกมนั้นมันทำอะไรนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะพยายามเอามารายละเอียดให้ครบถ้วนนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย พอผมทำคลิปแรกๆผมก็ทราบแล้วว่าบางทีเนี่ยรายละเอียดมันไม่ครบถ้วนเพียงพอเนี่ยหลายคนก็อาจจะมีปัญหาในการซื้อนะครับผมว่ารู้สึกว่าอยากจะได้เพิ่มนะครับแต่ไม่ได้ดูถึงความเสี่ยงนะผมจะพยายามเน้นย้ำความเสี่ยงก่อนทุกครั้งนะครับผมในการจะทำคลิปMystery Box ในครั้งต่อไปของผมนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือถ้าคุณรับความเสี่ยงได้คุณถึงค่อยมาเริ่มดูรายละเอียดของมันนะครับผม Mystery Box อันนี้เนี่ยมูลค่ารางวัลมากกว่า 400,000 นะครับผม มันไม่จริงๆก็ไม่ถึงหรอกเอาจริงมันก็รวมๆหลายๆหลายส่วนนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่จะได้รับมันจะมีตัว Mystery Box Collection นะครับผมที่จะได้ เหรียญที่เก็บไว้คือ Enjin Chromia นะครับผม Gala Illuvium นะครับผม Mine of Dalarnia นะครับผมแล้วก็ Iris แล้วก็ Sandbox Terra Virtual ก็มีนะครับ Virtual ก็มีนะครับ มันจะเปิดขายตอนวันที่ 24 นะครับผม noon ถ้าบอก 24 noon เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 25 ของเรานะ โดยปกตินะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ เรื่องเวลานี่เป็นอะไรที่ผม เอาจริงไม่ค่อย get เรื่องเวลาจริงนะเพราะว่า UTC กับเป็น GMT เนี่ยมันจะ งงๆหน่อยสำหรับผมผมงงจริงๆนะใครที่แบบทราบถึงเวลาอันนี้ก็ ช่วยบอกด้วยละกันเพราะว่าบางทีระบุเวลาโซนมันผิดพลาดจริงๆนะแต่ เวลาเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวมาดูอีกทีครับผมว่ากี่ชั่วโมงนะ คือไอตัวกล่องเนี่ยมันจะมีกล่องที่เปิดออกมาเป็น super rare นะครับแล้วก็ super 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 rare นะครับผม SSR กับ SR นะครับผมก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ที่จะได้นะครับผมในการแลกเปลี่ยนนะ reward ที่เกิดขึ้นนะเขาบอก 400,000 นะครับผมดอลลาร์นะที่เป็นโทเค็นนะครับผมที่เขาจะแจกนะก็ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่า Binance NFT เนี่ยมันจะแยกออกเป็นสองหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าเราเก็บได้นะ SSR NFT นะครับผมเราก็จะมีโอกาสได้อยู่ใน collection นะครับผมที่อยู่ใน 30,000 ดอลลาร์นี่นะซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะแจกอะไรนะครับในตัวเหรียญที่เขาบอกนะ แล้วก็ SR นะครับผมก็จะอยู่ใน pool 30,000 Metaverse Token เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น full set SR นะครับผมก็จะได้อีก 30,000 นะครับผมก็ต้องลองดูไปนะ ตัว top 200 NFT Trader ก็คือคนที่ซื้อเยอะที่สุดนะครับผมก็จะได้ไปอีกเหมือนกันนะครับผมแต่ลักษณะของตัวกล่องนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะเพราะว่าดูทรงแล้วยังรู้สึกจะยังไม่มีมั้ง ยังไม่เห็นรายละเอียด ใช่ใช่ยังไม่เห็นรายละเอียดเห็นแค่แต่ NFT คริสต์มาสอย่างเดียวนะครับผมต้องขอไปดูรายละเอียดก่อนนะก็ใกล้ใกล้ๆวันมันจะมีบอกนะครับผมแล้วก็คนที่ฝาก fiat นะครับผมเงินสดหรือบัตรใช้บัตรเครดิตก็ได้นะครับผมก็จะได้ มีส่วนนะครับผมในการได้ อะไรนะ 60,000 ดอลลาร์นะครับ Metaverse Token ก็ว่ากันไปนะ แล้วก็สำหรับใครชวนเพื่อนมาได้เยอะๆก็จะได้เหมือนกันนะครับผมอันส่วนนี้ก็เหมือนกันแล้วก็มีส่วนที่เป็นโบนัส Exclusive นะครับผมที่จะได้ reward ออกมานะครับผม รู้สึกเดี๋ยวขอดูกันนะใช่ถูกแล้วก็คือฝากโดยผ่านไอ้นี่แหละบัตรเครดิตนะครับผมบัตรเดบิตนะ แล้วก็ตัว spot นะครับผมการเทรดนะครับผมก็ว่ากันไปนะ ก็จะมีช่วงเวลาในการ spot นะครับผม อยู่ที่ 21-25 นะใครที่มีแบบ ส่วนต่างของความการชนะนะครับใน reward ได้ก็จะได้รางวัลไปนะก็ว่ากันไป ตัว future กับ margin ผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับในช่องผมสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะอย่างหนึ่งก็คือ ความเสี่ยงมันเยอะนะจะบอกว่ามันเยอะกว่าเหรียญ shit token ไหมผมก็บอกว่า เยอะเยอะกว่านะครับผมก็เลยแบบบางครั้งผมไม่อยากแนะนำไปนะเพราะว่าบางทีอาจจะมีปัญหาได้นะครับ สำหรับใครที่ได้ ตัว reward นะครับ center นะก็ไปรับได้นะครับผมลักษณะก็จะมีเขาจะส่งมาให้เรานะครับแล้วก็วิธีกดรับก็ไปที่เนี่ยนะ dashboard นะครับไปที่นะตัวสอนตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ reward center นะมันก็จะเข้าหน้าจอนี้นะครับ จากนั้นคุณก็ไปเก็บรับไปเลยง่ายๆครับเหรียญ redeem ก็ redeem ไปนะจบแล้วครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะสำหรับเรื่องนี้ก็น่าจะทำได้กันทุกคนนะครับไม่ได้มีอะไร ยากจนเกินไปนะครับ รายละเอียดของปลีกย่อยของตัว Christmas Mystery Box Reward นะครับผมที่เป็น spot นะก็คือวิธีการที่คุณจะได้ในส่วนนี้นะอย่างแรกก็คือคุณต้อง เข้าไปดูในตัวเพจนะครับผม Christmas นะ Celebrate นะครับ Active จากตัวนี้นะก็กดเข้าไปดูตอนนี้เลยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเริ่มสตาร์ทนะ มันจะเป็น spin นะครับผมที่คุณสามารถที่จะร่วมกิจกรรมนี้ได้นะ Binance Christmas Metaverse Challenge นะครับผม หลายคนอาจจะรู้สึกงงงงวยๆหน่อยนะครับผมก็บอกว่าคือเราต้องเก็บเหรียญนะครับผมในแต่ละเหรียญที่เราเห็นนะครับผมทุกเหรียญนะอย่างตัวนี้ ตัว Spot Gala อันนี้ผมซื้อไปแล้วดูอิดไปแล้ว ผมก็กดได้นะครับ โดยแน่นอนนะครับผมไม่ใช่ว่า เราจะได้ทันทีนะทันทีทันใดนะครับแล้วก็ต้อง ร่วมกิจกรรมกับเขาไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะร่วมกับ spot นะอันนี้แยกก่อนนะครับผมคนละส่วนกันนะเพราะ Challenge ของ Christmas Challenge เนี่ย Binance Christmas Challenge Metaverse มันมี 2 ส่วนนะครับผมส่วนแรกนะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวงงนะส่วนแรกก็คือไอตัวนี้นะครับผม Official Sale นะครับผมที่เราจะได้ไปนะแล้วก็เขาจะแบ่งรางวัลเป็น 30,000 30,000 30,000 120,000นะครับผมไอส่วนนี้เป็นคนละส่วนกับไอส่วนตัวเทรดนะครับผมตัวเทรดมันจะเหลือเวลาอีก1วันแล้วนะครับผมคือคุณต้องซื้อ เนี่ยตามเหรียญที่เขาบอกนะครับผมซื้อเหรียญที่เขาบอกทุกเหรียญนะ 0.1 Illuvium นะครับนี่ 0.1 มันคนละอันกันเปล่าวะ อันนี้ผมได้ไปแล้วนะ มันจะมีส่วนที่ผมไอ้นี่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พอเรากดปุ๊บเรา spin เราก็จะได้ไอตัว เหรียญที่เราต้องการนะครับผมสำหรับใครที่แบบ มีปัญหานะครับแล้วก็ระบบมันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ตอบสนองคุณขนาดนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเวลาคุณซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยว่ายอดเงินของคุณเหลือเท่าไหร่นะครับไม่ใช่แบบว่าซื้อตามเขาอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมกับ Activity Challenge นะครับผมโดยกฎก็จะมีชัดเจนนะครับผมในวิธีการทำนะ คือคุณมีโอกาสจะได้ไหมในอนาคตเราก็ตอบไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสพอสมควรนะใน Mystery Box นะครับผมที่เราจะได้หรือไม่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมอยากจะให้ทุกคนทราบไว้อย่างหนึ่งนะคือการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมและนี่ก็คือกิจกรรมที่เขา ได้เปิดมานะครับให้เราลองร่วมทำกันดูนะ ก็สุดท้ายนี้ก็จะ อีกวันเดียวนะครับผมอีกวันกับอีก14ชั่วโมงนะครับผมก็จะหมดกิจกรรมนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกกับมันนะครับก็มีทั้งซื้อและขายนะไม่ใช่แบบว่ามีแค่ซื้ออย่างเดียวนะครับผม แล้วสำหรับผมผมก็มองว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีกิจกรรมที่ น่าสนใจสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม ก็มาดูกันไว้นะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่มองว่าตัวนี้มันเป็นส่วนที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับก็ผ่านๆไปครับผมเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบมันนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับเผื่อทุกคนไม่เข้าใจนะว่าอยากจะ ไอ้นี่นะครับก็ลองเข้ามาดูได้นะ ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ไม่ใช่ลิงก์ที่ผมเอามาเล่นกิจกรรมของผมนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับผม โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองมาร่วมสนุกกันได้ครับ Mystery Box Christmas นะครับผมวันที่ 24 นะอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีกิจกรรมอันนึงที่เป็นกิจกรรม spot นะครับผมสำหรับใครซื้อขายนะครับก็จะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมนะครับในเหรียญโทเค็น Metaverse นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดถูกใจกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม